สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามาเยี่ยมชมในช่องของผมนะครับผม เบส Ford Ranger นะครับผมวันนี้เหมือนเดิมนะครับผมก็มีรถรีวิวให้กับลูกค้าได้ชมตัวนี้นะครับ ที่ผมจะมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะครับของแต่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น XL Plus 4 ประตูนะครับผมเครื่องยนต์ 2.2 นะครับผมแรงม้าอยู่ที่ 160 แรงม้าครับผมแรงบิดอยู่ที่385 นิวตันเมตรนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับว่าผมได้ทำการตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับผมสำหรับเจ้าตัวรถคันนี้นะครับ ครับผม มาเริ่มด้านหน้าครับที่กระจังหน้าครับทางเราก็ติดให้กับลูกค้าครับเป็นตะแกรงแบบรังผึ้งนะครับผม มาพร้อมฟอนต์นะครับ FORD ตัวใหญ่นะครับ3มิติชัดเจนนะครับผมสีดำตัดด้วยขอบสีขาวนะครับผมแล้วก็ Acrylic Ranger นะครับบนกระจังสีแดงครับทางเราก็ติดตั้งให้กับลูกค้า เพิ่มเติมอีกนะครับ มาดูกันชนด้านหน้าครับกันชนด้านหน้าทางเราก็ได้ทำการ ติดตั้งให้กับลูกค้าครับเป็นสี ดำเงานะครับผม บอกก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับ ตัวรถคันนี้ครับของแต่งนะครับ ทางเราก็จะเน้นไปทางโซนแบบดำเงานะครับผม ส่วนชายกันชนข้างล่างก็ยังมีให้เช่นเดิมนะครับผมตัวนี้นะครับบอกก่อนครับไฟตัดหมอกครับ รุ่นตัว XL Plus 4 ประตูนะครับผม ปัจจุบันยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับผมทางเราก็ได้ทำการติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะครับผมเป็นไฟตัดหมอกนะครับผม ขยับมาดูด้านหน้านะครับผมตรงไฟนะครับ ไฟตัวเดิมครับจะเป็น Multi Reflector นะครับผมทางเราได้ทำการอัปเกรดนะครับผมเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับเป็นไฟมัสแตงนะครับผม มาพร้อมกับครีบฉลาม3ครีบนะครับพร้อมไฟ daylight นะครับ ส่วนตัววงแหวนนะครับก็จะเป็นวงแหวนแบบวงกลมนะครับ จะเป็นแบบ Devil Eye นะครับผม โอเคครับผมขยับมาดู ฝากระโปรงนะครับผม ทางเราก็ได้ทำการติดตั้งให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับผมเป็นสกู๊ปนะครับตัวนี้จะเป็นสกู๊ปตรงเตี้ยนะครับ สี two-tone นะครับผมติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้าเหมือนเดิมนะครับเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวยังไงเรามาดูของแต่งด้านข้างรถอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมเรามาดูของแต่งด้านข้างกันนะครับผม ที่ผมได้ทำการติดตั้งให้กับลูกค้านะครับผมจะเป็นซุ้มล้อนะครับขนาด 6 นิ้วนะครับ สีดำเงานะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับหมุด ตรงซุ้มล้อนะครับผมสีโครเมียมนะครับ ขยับมาดูล้อรถนะครับผมเราก็ได้ทำการอัปเกรดให้กับลูกค้านะครับผม ล้อเดิมๆของตัวรุ่น X Plus 4 ประตูนะครับผมจะเป็น ขอบ 16 นะครับผมเป็นล้อกระทะนะครับ ตัวนี้ทางเราได้ทำการเปลี่ยนให้กับลูกค้าครับเป็นแม็ก ของโตโร่นะครับผมขอบ 16 เช่นเดียวกันนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนยางให้กับลูกค้าเป็นของ All Terrain นะครับผม แบรนด์ยี่ห้อแบรนด์ Hankook นะครับผม ตัวยางตัวนี้นะครับข้อดีของเขาก็คือให้ความเงียบนะครับผมเวลาเรา วิ่งอยู่บนถนนนะครับผมสามารถรีดน้ำได้ดีเลย ครับผม ขยับมาดูตรง ครอบโลโก้แก้มครับครอบโลโก้แก้มทางเราก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมมี ไฟเลี้ยว ติดตรงโลโก้แก้มให้อยู่นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 2.26 เกียร์ speed นะครับผม บอกก่อนอื่นผมขอบอกไว้ก่อนครับผมเจ้าตัวรถ XL Plus 4ประตูนะครับยังไม่มีเกียร์ออโต้มาให้นะครับผมก็ยังเป็นเกียร์ธรรมดาอยู่นะครับผม โอเคครับผม ขยับขึ้นมาดูอีกนิดนึงนะครับตรงด้านข้างนะครับทางเราก็ได้ทำการติดตั้งนะครับเป็น กันสาด ให้กับลูกค้านะครับ4ประตูนะครับ มาพร้อมกับราวหลังคานะครับสไตล์ Wildtrak นะครับผม แล้วก็ส่วนฟิล์มนะครับฟิล์มลูกค้าสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ความเข้มได้ครับว่าจะติดตั้งกี่เปอร์เซ็นต์ครับสามารถ request มาให้ทางเราได้เลยนะครับผม เบ้ารองมือจับก็ยังมีมาให้อยู่นะครับ แล้วก็ครอบฝาถังน้ำมันนะครับก็ยังมีมาให้กับลูกค้าอยู่เช่นเดิมนะครับผม เดี๋ยวเราขยับมาดูด้านหลังท้ายกระบะดีกว่านะครับผม ตัวนี้นะครับพิเศษอย่างหนึ่งครับทางเราก็ติดตั้งให้นะครับเป็น roll bar แบบ Wildtrak นะครับผม ตัวนี้ลูกค้าชอบ รถแบบแต่งสไตล์ Wildtrak นะครับทางเราก็ได้ทำการติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ มาพร้อมไฟเบรกดวงที่3ด้วยนะครับผมตัวนี้พิเศษมากๆเลยนะครับ แล้ว ตัวครอบไฟท้ายนะครับก็ยังมีมาให้กับลูกค้าอยู่นะครับผมเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันนะครับผมพร้อมกับ liner นะครับยังมีมาให้แล้วก็เบ้ารองปลายดาบนะครับผมมีมาให้ลูกค้าเช่นเดิมนะครับ ตัว XL Plus 4 ประตูนะครับตัวนี้นะครับจากทางโรงงานครับก็ไม่มีกันชนท้ายมาให้นะครับผม ตัวนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งนะครับเป็นกันชนท้ายแบบ ตัว XL Plus Sport นะครับผมติดตั้งเพิ่มให้กับลูกค้านะครับ โอเคแล้วก็มีโลโก้ Ford นะครับชัดเจนนะครับผมสีฟ้านะครับ เหมือนเดิมนะครับผมตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ห้องผู้โดยสารครับว่ามีอะไรตกแต่งให้ลูกค้าเพิ่มเติมไหมนะครับผมโอเคครับไปชมเลยครับ ครับผมโอเคครับผมด้านในห้องผู้โดยสารนะครับผมทางเราก็ได้ทำการดัดแปลงนะครับผมติดตั้งให้ลูกค้าครับจาก เดิมๆนะครับตัวนี้จะเป็นมาแบบ ผ้านะครับกำมะหยี่นะครับทางเราได้ทำการติดตั้ง ใหม่ให้กับลูกค้าครับเป็นแบบ หนังนะครับรอบคันเลยครับผมตัวนี้เดินด้ายด้วยตะเข็บสีแดงนะครับผมมาพร้อมเบาะหนังนะครับที่เราทำการเปลี่ยนให้เพิ่มเติมอีกเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับผมแล้วส่วนพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยก็ยังเป็นแบบผ่อนแรงไฟฟ้านะครับผมเป็น multi-touch อยู่นะครับผม แล้วส่วนหน้าจอนะครับหน้าจอตัวเจ้าตัว XL Plus 4 ประตูนะครับผมตัวนี้นะครับก็ มาจากทางโรงงานครับก็ยังเป็นหน้าจอแบบ 4 นิ้วอยู่นะครับผม ยังไม่ทำการอัปเกรดนะครับผมหากลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ผมสามารถติดตั้งให้กับลูกค้านะครับอัพเป็นหน้าจอ Android สามารถติดตั้งให้ลูกค้าได้เช่นเดียวกันนะครับผม โอเคครับผมด้านในคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาพบกันด้านหน้า อีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับสำหรับของแต่งสำหรับของเจ้าตัว XL Plus 4 ประตูนะครับผมว่าน่าจะถูกใจลูกค้าหลายๆท่านนะครับผม หากลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมราคาจำหน่ายของเจ้าตัวรถคันนี้นะครับผมอยู่ที่ 752,000 เท่านั้นเองนะครับผม ไม่ว่าลูกค้าจะประกอบอาชีพอะไรนะครับผมสามารถออกรถกับผมได้ทุกอาชีพนะครับผมมีแคมเปญรองรับให้กับลูกค้า ทุกอาชีพเช่นเดียวกันนะครับผมไฟแนนซ์ทางเราก็ผ่านง่ายนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้รอชมคลิปนะครับ EP ถัดไปครับว่าผมจะนำรถรุ่นอะไรแต่งแบบไหนออปชั่นแบบไหนมาให้กับลูกค้าได้ชมกันอีกนะครับผม ก่อนอื่นผมก็ขอฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมก่อนนะครับผม โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ